ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วครับผม โอ้ มาเลย เป็นไง มาจังใดนี่ ครับผม กำลังจะเข้าศูนย์ครับผม ฟอร์ดเตชะอัมพร ไปทางไหน ได้บ่ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว อู้ ฟอร์ดเอเวอเรสต์ เทสไดรฟ์ ผม ฟอร์ดเตชะอัมพร มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มารับรถครับผม มื้อสันวันดีครับผม
จอดนี่ล่ะ
ตัวนี้บ่
เออ
โอเค เดี๋ยวไปกลับรถกัน ฟอร์ดเตชะอัมพรนะครับ
จอดน้ำกู
เลย อันนี้นะ มารับรถครับพี่น้องครับผม รถเอาไปขายซูชิครับผม ไปเด่นชัยบุรีรัมย์ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับผม โอ้ มาถึงแล้ว ลงรถ ลงรถ เจ๊แหลมอินเตอร์ <laughs> มาแล้วครับผม มายังนี่
มารับรถจ้ะ
มารับรถ
สมาชิกใหม่ค่ะ
เออ รับสมาชิกใหม่ครับ
สมาชิกใหม่เข้าบ้าน
ฟอร์ดเตชะอัมพรครับผม มาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ไปย่างเข้าไปข้างในพุ่นน่ะ พ่อก็ถือกระตาขึ้นใช่ไหม ฮะ ก็ถือขึ้นแท้ กระเป๋าไหม
กระตาหมาก
แน่นอน แน่นอนครับผม เข้าไป เข้าไปเลยนี่ เข้าไปข้างในครับผม เข้าไปดูข้างใน เอาเลย มาแล้วครับผม เจ๊แหลมมาถึงก็ไม่รออะไรนะฮะ
หิว
ซวยเลยเหรอ ฮะ ซวยอะไรจ๊ะ
อาหารญี่ปุ่น
ซวยอาหารญี่ปุ่นเหรอ โอ้ สดคำใหญ่เลยเด้อ นี่แค้นนี่ <laughs> โอ้ ครับผม สงสัยว่าได้กิน ว่าได้รองท้องมาเนาะ อันบ่เนี่ย
กินข้าวแลงเนาะ บ่ได้กินข้าวแลง
นั่งถ่าครับผม ทำเอกสารอยู่ครับผม นั่งรอเอกสาร เจ๊แหลมอาจจะหิวมาก <laughs> สดคำใหญ่แท้ นะ อย่าดูดเส้นยาวๆ ออกดัง <laughs> ครับผมโอ้เจ๊แหลม ไปอีกจังหน่อยครับผมพูดข้างหลังคุณครับ กำลังคุยเคลียร์ไปนั่นอยู่ครับผม เดี๋ยวอีกจังหน่อยก็คงจะได้ ออกครับเดี๋ยวรอเลิกจังหน่อย เมื่อนี้น้องยังก็เจ้าซับแซลมอนสปอร์ตดิ
แซลมอนสปอร์ต
มารับกลับบ้าน เจ้าใส่แว่นตาคืออะไรวะเจ๊แหลม
เก่าแล้วเนาะ
ฮะ เอาละ แว่นตาคือยี่หลีวะ มาแล้วครับผมมาแล้ว นี่รถเจ๊แหลมบ่ นั่นแหละ ใส่แว่นตาครับสวัสดีครับผม สัตว์ชิบบ่ ครับผมโอ้ รถขายซูชิครับผม โอ้ สวยเด้อนี่เด้อ ได้เวลาเจ๊แหลมเจ๊แหลม เปิดเบื้องนี้นะ เปิดเบื้องประตู <coughs> โอ้เห็นเลย ขอบคุณแน่นอนแน่นอน นี่ไงจ๊ะเจ๊แหลมอินเตอร์
มัน
มันบ่
แซลมอนสปอร์ตมารับกลับบ้านแล้ว
เอาไป
ไปเอาแล้วเอาแล้ว
เอาพวงมาลัยหอยไปพุ่นเลยพุ่นนะเครื่อง นั่นแหละสาธุ เจ๊แหลมอินเตอร์มารับรถนะจ๊ะ จัดงามเนี่ยจัดงามๆเอ้ยเนาะ หน้าตาก็คือเป็นจบผู้จบผู้งามอยู่ จัดงามๆเนี่ยหอยนะ เสร็จแล้วก็ลงมา จะแล้วเสร็จหรือยัง
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากนะครับผมเมื่อนี้ครับ นะ เฮ้ยตกดิ ไปยืนข้างหน้าไป จะได้เจ๊แหลมอินเตอร์กลับบ้านได้ป่ะเนี่ยเนาะอันบ่
กลับบ้านจ้ามารับกลับบ้านนะ
เออ
มารับกลับบ้านกันคักเนาะ
กลับบ้านนะครับผม
เดินทางปลอดภัยพาหาทำมาหากินให้มันมาเด้อ ลูกหลามันบ่นี่ ร่ำให้รวย พาไปใส่เหนือล่องใต้ให้ตลอดปลอดภัย
ตรงนี้ปรับขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีอะครับไม่ยกไม่มี
ยกไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
โอ้กะนี่ติดผู้จัดการไงตินะ
เปิดกันไฟขาย
จ้ะ ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่
ไป เดี๋ยวตัวไปนี่
บ่ได้ถ่ายรูปเลยนี่
นั่นน่ะถ่ายวิดีโอนะ
เอ๊ะ
กล้องก่อนน้ำมือกัน
ที่ไป ออกจากบ้านเก่าไปสู่บ้านเฮาแล้ว กลับบ้านเรานะลูกนะ สปอร์ตพารวย แซลมอน น้องแซลมอนสปอร์ตพารวย
ไปเลยครับผม ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ ครับผม ไปเด้อ เอาหนึ่ง
บ้านเฮาได้ลูกหลาน
นี่แหละครับผม เดินทางกลับบ้านครับผม รับรองเจ้าครับแซลมอนสปอร์ต โอ้ ซื้อขึ้นยังเอาเนี่ย ครับผม ฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรี อยู่บ้านแพ้เลยครับ ไปหาน้ำกินกันครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม สวัสดีครับ เจอกันเตยไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย